กำลังพลของไทยไปเหยียบกับระเบิด แล้วเป็นรายที่ เจ็ด ของทหารไทยที่สูญเสียขา ดูเหมือนสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังไปได้ด้วยดี ลงนามปฏิญญาสันติภาพ มีการถอนอาวุธหนัก แล้วก็เตรียมที่จะมีการส่งตัวเชลยศึก สิบแปด นาย แต่ว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิด
กัมพูชาที่เป็นฝ่ายละเมิดอยู่ตลอดเวลาและยังละเมิดไม่หยุดไทยก็จะโต้ตอบอย่างสมน้ำสมเนื้อแน่นอนครับ
ไอ้กับระเบิดเนี่ยมันเป็นของใหม่แน่
ค่ะ
แต่ใหม่เนี่ยมันใหม่ก่อน ยี่สิบหก ตุลาคม หรือหลัง ยี่สิบหก ตุลาคม เพราะ ยี่สิบหก ตุลาคมเนี่ยคือวันที่เราไปเซ็น Joint Declaration นะครับที่แปลว่าจะแปลว่าแถลงการร่วมหรือปฏิญญาร่วมนำไปสู่สันติภาพนะครับที่เราเซ็นกับคุณท่านนายกของเราคือคุณอนุทินชาญวีรกูลเซ็นกับคุณมาเน็ตโดยโดนัลด์ทรัมป์กับประธานอาเซียนอันวาเนี่ยมาเซ็นเป็นสักขีพยานนะเซ็น
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบหก ตุลาคำถามคือกับระเบิดอันเนี้ยนะครับวางก่อนนั้นแล้วยังเก็บกู้ไม่หมด
ค่ะ
หรือวางหลัง ยี่สิบหก ถ้าวางก่อนหน้า ยี่สิบหก เนี่ยเรื่องก็ยังเป็นปัญหาว่าทำไมไม่รีบมาเก็บกู้ แต่ถ้าวางหลัง
ค่ะ
ยี่สิบหก เนี่ยเรื่องใหญ่มากเลยครับ
มีข้อมูลจากทางพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกอะค่ะ เก้า พฤศจิกายน พบว่าแนวลวดหนามที่วางไว้ถูกลักลอบหรือถอนออกไป พอ สิบ พฤศจิกายน หน่วยในพื้นที่ก็จัดกำลังเข้าไปเพื่อจะพิสูจน์
มันมีโอกาสที่จะก่อนเหมือนกันนะครับแต่ครั้งนี้ก่อนหรือหลังเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้ไม่ยากนะครับในหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนะถ้าปรากฏว่าทุ่นเหล่านี้เนี่ยมันเกิดหลังนะครับอันนี้ยิ่งเป็นความชอบธรรมเลยในการที่เราจะใช้มาตรการเชิงรุกในการกดดันต่างๆกับกัมพูชานะครับ
อืม ค่ะ อืม ทางผู้บัญชาการฐานสูงสุดก็ประกาศท่าทีของกองทัพไทยเหมือนกัน ว่ากองทัพไทยยุติทุกข้อตกลงจนกว่ากัมพูชาจะมีความจริงใจอย่างชัดเจน ท่านโฆษกคะ การแถลงที่ออกมาสองประเด็นหลักๆ คือการระงับปฏิญญาแล้วก็การยุติการส่งเชลยศึก มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็จะมีข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประท้วงการเรียกร้องให้กัมพูชาเนี่ยมาแสดงความรับผิดชอบด้วยการแสดงความเสียใจการมาเก็บกู้ทุ่นระเบิดอะไรต่างๆเหล่านี้นอกจากนั้นแล้วท่านนายกเนี่ยก็ได้มีข้อสั่งการให้ทางกระทรวงกลาโหมเนี่ยสามารถดำเนินการได้ตามมาตรการทางทหารเลย
อืม อืม
โดยที่โดยที่รัฐบาลเนี่ยยินดีให้ความร่วมมือวันนี้เนี่ยก็เราก็จะได้เห็นภาพเนาะไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศเนี่ยก็จะมีการเริ่มฝึกบินแล้วนะครับมีการเริ่มฝึกซ้อมการบินแล้วการอาจจะการเพิ่มกำลังทหารอาจจะมีการขนอาวุธหนักเข้าไปในบริเวณพื้นที่ที่อาจจะมีการปะทะไอ้ตัวนี้ก็ต้องเป็นมาตรการของฝ่ายความมั่นคงครับ
อืม ค่ะ อืม
ฮอตไลน์หาโดนัลด์ทรัมป์เลยครับ
ที่เป็นสักขีพยาน
เพราะเขาเนี่ยมาได้หน้าเขามาได้ทุกข้อเลยนะรวมได้รวมถึงได้เรื่อง
ค่ะ
rare earth ด้วย
ค่ะ
ประธานอาเซียนอันวาครับต้องกดดันเขาทั้งเพราะเป็นท่านที่สองที่มาลงนามสักขีพยาน
อืม
มันจะได้ผลในการกดดัน
ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่ายิงเลย
อืม
มันต้องมีอยู่ในขอบเขตของกฎหมายระหว่างประเทศ